ก็ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะครับ ก็แปดสนามที่มาสอบเนี่ย เมื่อวานนี้มาสอบประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ทุกอย่างเป็นด้วยความเรียบร้อย เรามีตั้งแต่ขบวนการออกข้อสอบนะครับ ขบวนการจากการสอบ แล้วก็ขบวนการตรวจข้อสอบ ซึ่งสามขบวนการเนี่ยแยกกันหมดเลย จะไม่ให้เป็นทีมเดียวกัน นะครับ แล้ว แล้วก็ ในขบวนการนี้ยังมีการขบวนการอีกขบวนการหนึ่งคือขบวนการตัดสัญญาณโทรศัพท์เพื่อให้เกิดความยุติธรรม เชื่อมั่นได้ครับมาสอบครูกรุงเทพมหานครคราวนี้ ได้รับความยุติธรรมนักเรียนที่มาสอบก็สบายใจได้เรื่องความยุติธรรมอ่ะ ไม่มีปัญหาในการที่จะมีการโกงกันมีการอะไรกันสอบด้วยความสบายใจ วันนี้ก็ช่วงช่วงนี้ก็เป็นช่วงสอบ ช่วงหลังละช่วงสุดท้ายก็ความรู้เฉพาะของแต่ละคนนะภาคขอ ก็แสดงศักยภาพได้เต็มที่นะครับว่าจะทำยังไงให้ให้รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีสมณะ ในการที่จะเป็นครูวิชานั้นๆได้ดีนะครับแล้วมีช่วงสุดท้ายสุดท้ายท้ายสุดก็ สอบลักษณะความเป็นครูนะครับวันนี้ก็จะรู้ว่า ใช้เวลา ยี่สิบ นาทีในการที่จะสอบว่าตัวเองเหมาะสมที่จะเป็นครูไหมซึ่งทุกอย่างน่าจะไม่มีปัญหาในการสอบ เราก็มีทีมงานที่ที่เข้มแข็งนะครับทางสำนักการศึกษาก็จัดทีมงานที่เข้มแข็งสถานที่ที่ดีก็ที่ธรรมศาสตร์ยังมีอีกเจ็ดสถานที่ซึ่งมีขบวนการนี้เหมือนกันขบวนการเหมือนกัน นะครับวันนี้ตอนเย็นพอสอบเสร็จก็จะมี ทีมทีมที่ออกข้อสอบจะส่งข้อสอบไปที่ห้องมั่นคงที่สำนักการศึกษาเก็บข้อสอบ ที่ทำไว้แล้วอย่างดีแล้วพรุ่งนี้เช้าก็จะมีทีมรถมารับไปตรวจ
อืม
เฉพาะครับ เชื่อได้ยุติธรรมแน่นอนครับ
ภาพรวมแล้วจะประกาศผลเป็นทางการเมื่อไหร่ แล้วระหว่างที่ประกาศผลถ้ามีเรื่องร้องเรียนนี่ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบเรื่องร้องเรียนหรือว่าประกาศผลไปก่อนหรือว่ายังไง
ประกาศผลเนี่ยน่าจะประกาศผลไปก่อนก็ตามกำหนดที่ประกาศในในในที่บอกไว้นะครับน่าจะเดือนสองเดือนก็น่าจะเสร็จนะครับส่วนเรื่องจะดูแล้วไม่ได้จะขอดูข้อสอบดูอะไรก็ทำเป็นกระบวนการครับเราก็มี มีมีให้ให้ตรวจสอบแต่ ส่วนใหญ่แล้วที่ทำมาก็ยังไม่เคยมีเรื่องนี้เลยนะครับ ก็ยุติธรรมซื่อสัตย์ครับกรุงเทพมหานครครับ
อยากให้ฝากความเชื่อมั่นกับบุคลากรที่ทำหน้าที่ตรงจุดนี้ยังไงบ้างคะขอให้คนที่มาสอบมั่นใจแล้วก็ มีข้อเสนอแนะอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
โอ้ ผมผมเชื่อมั่นนะครับไม่ว่าเจ้าหน้าที่ธรรมศาสตร์ก็ดีนะครับ คู่จัดข้อสอบก็ดีหรือใครก็ดีเราเราทำด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับแล้วเราก็ไปศึกษาเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับเรื่องที่จะโกงมาอย่างดีนะครับแล้วก็มีทีมแนะนำตั้งแต่กระบวนการต่างๆ ผมเชื่อมั่นว่าขอให้นักเรียนทุกคนนะครับพ่อแม่ ที่ส่งลูกมาสอบนะครับก็ ก็มั่นใจได้ว่าทุกอย่างก็เป็นด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อันนี้ก็เป็นแกนแกน
จริงๆในห้องสอบจะเป็นจอนี้ค่ะ แต่ว่าเราจะปิดตรงหน้าจอนี้ไว้
อ๋อคืออันนี้อันนี้คือห้องสอบใหญ่
ค่ะใช่ตรงนี้จะเป็นห้องสอบใหญ่คือ ค่ะใช่เด็กหนึ่งเด็กสองนะคะ
แต่เราบันทึกไว้แต่เราไม่เปิดหน้าจอ
อ่าใช่ไม่เปิดค่ะใช่ สีแดงนะคะเราจะจับตรวจจับนะคะ จะตรวจจับได้
เออแล้วทำไม